10 โมงเช้าถึงเที่ยง ชาวบรูไนทุกคนต้องเข้ามัสยิด เพื่อทำพิธีละหมาด กิจการห้างร้านทุกอย่างจะหยุดดำเนินกิจการ เพื่อให้พนักงานลูกจ้างไปประกอบพิธี ในขณะเดียวกันอิหม่ามก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนรัฐบาลประกาศนโยบายต่างๆ นี่จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ประชาชนที่นี่รับทราบกฎระเบียบและปฏิบัติตาม เช่นเดียวกับการจัดการเรื่องเล็กน้อยในครัวเรือน อย่างเช่นขยะมูลฝอยตามบ้าน เราไปสำรวจตามจุดต่างๆย่านที่อยู่อาศัยในเมืองบันดาเสรีเบกาวัน จะมีจุดรับขยะแทบทุกชุมชน ถังขยะสีขาวถูกตั้งไว้ให้ชาวบ้านนำขยะที่ผ่านการคัดแยกแล้วจากบ้าน ทั้งขยะเปียกขยะแห้งมาทิ้ง
Alert จ้ะ alert
เป็นเรื่องปกติของคนบรูไนนะครับที่เขาจะต้องจัดการขยะของแต่ละครอบครัวนั้นมาทิ้ง
ได้ละได้ละ ขอโทษ
ตามจุดทิ้งขยะที่รัฐบาลได้ตั้งไว้กระจายอยู่ทั่วทุกชุมชนนะครับ ก่อนที่ขยะเหล่านี้ก็จะถูกเข้าสู่กระบวนการคัดแยกแล้วก็การจัดการขยะต่อไปครับ
Usually the minimum is two times a week.
Two times a week to bring here.
If I'm okay, it's around four, three or four times.
จุดรับทิ้งขยะชุมชนทุกจุดที่เราสำรวจแทบจะไม่สร้างปัญหาเรื่องกลิ่น มีความสะอาด ตู้ทิ้งขยะทำหน้าที่บีบอัด ไม่มีน้ำโสโครกไหลออกมาเปรอะ